เดินเดิน
เอาแล้วเจอกันอีกแล้วหนูน้อย
ยะอะดึงดึงยะอะดึงดึงยะอะดึงยะอะดึงยะเบิ่งชุดแม่
หนูน้อยนาริตะเจอกันอีกแล้ว
ก็ใส่ชุดสบายสบาย
ยังไม่กลับบ้านเลย
ปะ ปะปะ ปะ
เที่ยวเพลินเลยคิดถึงป้าแจ๋วหรือเปล่า
ปะไปเที่ยวกัน ใครไปเที่ยวกัน หนูเหรอ หนูไหนไปเที่ยวกัน บรรยากาศที่น้องก็มาเมาอ่ะรีสอร์ทมันก็จะมีแค่กลุ่ม อ่าอีกกลุ่มนึงแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าเป็นจะมาเหมาผ้าพี่น้องมาเที่ยวเยอะพี่น้อง แบบว่าเหมาแบบว่าเหมาทั้งโรงแรมเลยสิแหมเฉพาะแบบว่าห้องข้างหน้าสิแล้วก็เฉพาะทีมงานเรากับนาฝน ไหนไหนขี้ล้าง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 อะขี้ล้างขี้ล้างขี้ล้าง ไหนเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนใจอยู่ไหนว้าย หมดแค่แล้ว เดิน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 ซื้อเกิบให้ไหมพ่อฐานะ มันอันนั้นมั้ง มันมันหนีบอัน ตีนเพราะว่าปลายตีนมันแข็ง แคบ แคบไอ้ยาไอ้ยาเป็นไงยื้อจะสร้างหลายเลยว้า
เฮ้ยล่ะ
ย ว้าย
เฮ้ยล่ะ
อ่ำว้าย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยมัน
เต็มหน้าแม่เลยเต็มหน้าแม่เลย
น้ำลายมันพุ่ง น้ำลายมันพุ่ง
เอ้า
น้ำลายมันพุ่ง
อุ้ย
นี่หนู
ฮะ
เฮ้ย จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนไหมจุ๊บแม่ก่อนไหมเยียน้ำลายอันนี้ไปจุ๊บ เยีย
เอ้า ฮะ
เหรอ
โอ้ย อุ้ย
นี่เด็กคนนี้เนี่ยปาก เอาเรียกแม่จ๋าก่อนแม่จ๋า แม่จ๋า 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 แม่จ๋าก่อน
จ๋าจ้า จ๋าจ้า
แม่จ๋า
จ๋าจ้า
แม่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะจ๊ะเอ๋ อ่ะเอาไหนไหนไหนรักแม่ใครรักแม่อ่ะนอนหูนอนหู เออนอนหูเออรักจังเลย ใครรักแม่ยกมือขึ้น ใครรักแม่ยกมือขึ้น มา
ป้าป้าป้า
แม่จ๋าก่อนนะเร็ว เอาเรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
ลูกจ๋า ลูกจ๋านี่ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่
จ๋า เอ้าเอ้า
เดิน เดินดึงดึงเดินนางเดินจึงจึงเดินนางเดินจึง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 เดี๋ยวนั่งตัดนั่งตัดนั่งตัด นั่งตัดนั่งตัดนั่งตัด ไหน ไปไหนเป็นเดินข้างบนไป ไปไปเดินข้างบน มีมีกันอยู่กัน มีปะ ข้างบนปะ นอนเข้าไปหอ เดินเข้าห้องเหรอลูกอ่ะท่านจะขึ้นบันไดโอ้ โหแล้วท่านจะขึ้นบันไดมันบ่ มึงความเก่งเด้อพี่น้อง มึงความเก่งท่านจะขึ้นบันไดเด้อ เอาดู ไม่ไม่ไม่ทำเองจับเอง พูดน่ะลองของครับบอก พูดน่ะหนูก็จับตรงนี้สิลูกเนี่ยจับจับเออ นั่น หนูก็จับจับตรงนี้ จับจับอุ้ยเก่งค่ะ คุณเลือกสีร่วมไปก่อนน่ะ น่ะ น่ะ ฮัลโหล นาริตา ฮัลโหล
นาริตาคนสวยนาริตาคนสวย
นี่ที่นอนใคร นาริตาตอบมาดูที่นอนใคร ที่นอนใครคะ ที่นอนใครไปนอนไหม ไปนอนไปไปนอนไป ไป เฮ้ยอู้บอกเสียงหน่อยบอกเสียงหน่อย เอ้า
<laughs>
บอกเสียงหน่อย เฮ้ยสวัสดีครับผมผมชื่อเด็กชายโตเกียวครับผม หยุดนะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บหยัง ปั๊บหยัง ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะเอาก๊อกก๊อกก๊อกเร็วก๊อกก๊อกก๊อก เอาก๊อกก๊อกก๊อกเอาก๊อกก๊อกก๊อก เออก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ผมจะก๊อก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 โอ้
ป๊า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 
ย
เรียกป๊าป๊าเร็ว
ก๊อกก๊อกก๊อก
ป๊าป๊า
มีใครอยู่ข้างในไหมก๊อกก๊อกก๊อก อืม อืม อย่านะ เจ้าจะทำอะไร นี่ เจ้าจะเดินอายาขาสั่นๆนี่ขาชุ่มๆนี่ อย่า คือสิเก่งเหรอวะคือสิเก่งเหรอวะนี่แน่ นี่แน่เก่งมากเดินเอง อะไร อะไร จับอีกจับเองจับเองจับเอง จับเองจับเองอ่ะ ลองทำดูจับตรงนี้อ่ะจับตรงนี้ จับจับจับแล้วก็เดินขึ้นไปเองไปไป ทำยังไง ชุบแม่ก่อนชุบแม่ก่อนชุบแม่ก่อนเดี๋ยวดู พูดนะ นิดหน่อยครับบันได เก่งเก่งมากได้เยอะเก่งมากอุ้ยเก่ง ปักปักปัก ปักปักปัก
<laughs>
ปักปักปัก
เฮ้เฮ้
ปักปักปัก
ป๊าป๊า
แม่ไปแล้วนะบ๊ายบ ย เอาเอา ไปเอาเลยไปไป ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องพี่น้องห้องนี้ก็อยู่หน้าห้องนะคะห้องก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำโขง ลองนั่งกินข้าวกินยังก็อยู่ตรงหน้าห้องพี่น้องตอนนี้ก็น้องก็จะเดินเล่น ย่างบ่เท่าพี่น้อง ตอนแรกคูปล่าซูตอนนั้นย่างตำอันขอบอันเตียง ก็เอาเอวต่ำ ให้แต่ว่าบ่ให้เบิ่ง เลยความมึนของอีฉันเอง ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาปิดคลิปก่อน นะ มาปิดคลิปก่อนเร็ว มาปิดคลิปก่อนเร็ว คลิปนี้ก็ไว้สมีสักกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้น้องนาริตะกะ ที่บอกว่า นอนหลับฝันดีลาดีสวัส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 ดีบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จุ๊บ
สวัสดีค่ะ
นั่นแต่ขี้หลัง
พบกันก็นาริตะกับคุณยายทวดนะคะ
ทวดแล้ว อ่ะขี้หลังทวดแล้วเอาเอา
หนูหนูมันจะตกมาลูก
<laughs> เอ้ยตาสั่งสิสัว คัดเฉียวเดี๋ยวอยากตียักบาทเด้คันเฉียว
เดี๋ยวหัวนม
อืมคันเฉียวลูกข้าเจ้า คันเฉียวลูกข้าเจ้าเด้ ไอ้โอ๊ยเอาเอา เอาเอวลันปัดเอาเอา
ป้อนมาลูกนะลูก
ป้อนยังก็ซาฟ้าซาหมอก เอ้ยนั่นแหละ
ท้องแก้มปลาเนี่ย ท้องแก้มปลานะ ท้องแก้มปลานะ
จำจำ
ทางกันนอนทางนอนเฝ้าร้านค่ะเปิดพัดลมมาเนี่ย อากีติ๊กต่อลูก อากีติ๊กต่อแล้วก็กีติ๊กต่อกีติ๊กต่อ
มาเจอกันอีกแล้ว เหนียวเหนียว
จับอาบน้ำจังหวะ
คนน่ะเหนียว
อืมอืมอืม มึนคักอืมเอาเอาเอา
ลอยละมึงที่ละคน คนเคลียร์
มาบ่ยอมนอน
เดี๋ยวก็รับเอง เอาป่านนี้จังนอน
อืมอืมหาแว่นตาดิ
แห้งหูจัก
อืม
รอหาเป็นตายน่ะ
ไปตลาดต้องเติม
โอ้แต่ก็ได้ไก่มาย่างเท่าเดียว
คือ ไก่บ้านเนาะ
อืมมาย่างเนาะ
ตำบักหุ่งตำ
หมู่บ้านเสียเท่าบ้านเนาะ
เฮ็ดแจ่วส้ม
หมู่บ้านย่างหมูเสียเท่าบ้าน
อืม
อืมพอไปย่างหมูอันอันนั้นอยู่หน้า
แซ่บอยู่แต่ว่ามันจั่งใดล่ะมันลูกค้าหลายหลายหมู่บ้านมันละ
ร้านเดี๋ยวนู้น เออ
บ่ค่อยได้กินนะ มันระเหยไงซื่อ
<laughs>
เดี๋ยว
ขั้นเจียว หนู หนูตุ๊กตา ใครสวยยกมือขึ้นค่ะลูก ยกมือขึ้นเอากล่องปากขึ้นหมดค่ะ
โอ้ย
อืมอืม
อ่อนเลยอ่อนแรงแล้ว
อืม
คนกำลังจะอ่อนแรงแล้วค่ะ
เอาเด้อยายมันถีบโตลงเลยเนี่ย ระวังรถนี่ไปไว้ขี่ไปขี่มาแล้ว
เมื่อไรค่ะเดี๋ยวจะมาเหลียวมองมอง
โอ้ย เห็นหุ่งมาเห็นหุ่งมาเห็นหุ่งมาจ้ะ
สีหูสีตา
ทีนี้อยู่เขาดีแล้ว
ยิ้มค่ะลูกยิ้มฉว
เดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
อืมเอาเอาหยอกยายชวดเอาหยอกยายทวด หยอกยายทวด
ไปจุบจุบตัวเนี่ยแต่แม่ร้านแหลกดีมันเลยเขาบอกว่าเขาอยากดีเจ้า
โอ้ย เอาเหรียญเที่ยลูกเหรียญเที่ยเหรียญเที่ย เหรียญเที่ย
ยิ้ม ยิ้มมาครับ
นั่นนั่นนั่นหนูสิไงหลังลูก
คนจะเหม็นสมมาเลย ปากมันเห็ดเบอร์ไป พองานล่ำออกล่ำไปล่ำมา ยิ้มบางบาง ปากเบอร์
เอานั่งแล้วบัดนี้ นั่งแล้วตุตะนั่งแล้วตุตะ
ก็จะว่าของดีบ่
อ่อนแรงแล้วตุตะ <laughs> เอาลูกอีกเอา เอา
เอา เอาเป็นยัง
เอาเอา
นาฬิตามันสิลงไหมลูก
พุ่นไปหาป้าหาเขาอือแล้วไป เขาอือแล้วก่อนไปไป
เด็กนอนไว้ยังเราต้องมานอน
ตายตายบ่ตายกลับขึ้นมาหาพ่อ
อัตราลงลง
ควันน่ะมันยืนมาอยู่แล้ว
เอาใส่เอา
เอาใส่เอาใส่ลูกกับให้จักรจันทร์นี่
โอ้ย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 เห็นพัดลมบ่อีนี่ก็ตาเสือเสือ
ลงหน้าตาลงอยู่
หลานมาจกพัดลมเด้อ
โต๊ะอะตึงตึงตึงโต๊ะอะตึงตึงโต๊ะอะตึงตึงตึงโต๊ะอะตึงตึง คนกำลังเคี้ยค่ะกล้วยกำลังเคี้ยค่ะ มองที่ยูแล้วนะพี่ตาเอา
เอาไปนี้แล้วไปแต่งคู่แบบนี้ก็ไปแล้วไป
ตัวนี้ขายของอยู่
หิวนอนแห้งแต่ผมว่านอน
ไม่ขายของ
เที่ยเบิดแล้วคนน่ะ
นอนมาลูกนอนมา
เอาลงโอ้ลูกลูกลูกนอนอยู่กับบ้าน
แล้วก็ให้ดี เนี่ยผู้เสือ
โอ้ยบางทีราคาอยู่อ่ะ เราไปนอนเลย
ไม่เสือ คือประตูสองเข่งไปแกงหันเข่ง
ขึ้นไปว่า
คือไอ้เข่งเป็นเบิดเข่ง
เอาอยู่ทานเลย เอาตัวรู้ลูก
หวานสื่อเม็ดอีกหวาน
เอาอันนี้เขียวมา
<laughs>
คือเม็ดคือกระเทียมคืออย่างนี้
เที่ยไปแห้งแล้วคนน่ะ
เอา
เอา เอา <laughs> เอาสิเอารับกลางอากาศค่อยสิเซานี่
ตาแล้วค่ะ หนึ่งอัตราแล้วค่ะ ไปแล้วตัวตัวตัวไปแล้วตัว
หน้าต้องสูง
เที่ยวของเจ้ามาเรื่องค่ะ
มันไม่มีนะคะ ไปที่ ไปที่ ไปที่ไปที่ไปทำทำทำ ตาไปที่ติ่ง
เที่ยเที่ยไปแห้งแล้วคนน่ะ เป็นสมแล้วพ้นน่ะเอาเที่ยบ่ <laughs> ยังก็บ่อยู่ <laughs> อันนั้นก็บ่นอน หึเอาเอา
อยากนอนได้ค่ะอยากนอนแต่ว่านอน
เอาให้ท่านโหลดนะ
เบื้องหน้าเบื้องหน้า
<laughs>
รับกลางอากาศ เดิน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  เขาบอกว่า เรานั่งอยู่ในร่างปัจจาตาจะหาเต่า เราต้อยมีคน
อย่าใจแย่เถอะอย่าใจแย่สวดตัวนี้
ป้อนป้อนกลางอากาศสวยสวย
หลบจะได้ โอ้ย ได้ตัวลูกก็แต่สูงอยู่นอนอะไรก็มานอน เอา เอา เอาให้ลงไป มันจีล่มเหรอ พี่น้องเอ้ยตัวนี้ตนแท้
ค่ะเดี๋ยวเอานาริตะน้อยนะคะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หิวนอนปานใดก็บ่นอน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จัก
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะหนูนาริตาบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
เอาดีๆเอา